ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ สื่อน้ำหอมเผยผีย่องเงียบทาบโตลิโซแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ติดต่อไปยังตัวแทนของโกลองแตงโตลิโซเพื่อสอบถามความเป็นไปได้ที่จะย้ายมาเล่นในโอลด์แทฟฟอร์ดตามรายงานจากเลอกิฟปัจจุบันนักเตะรายนี้อยู่กับลียงหลังจากย้ายออกจากทีมแชมป์บุนเดสลีกาในปี สองพันยี่สิบสอง เพื่อกลับไปร่วมทีมในวัยเด็กของเขาอีกครั้งรายงานจากสื่อแดนน้ำหอมระบุว่าโตลิโซวัย สามสิบ ปีไม่ได้ตัดความคิดที่ย้ายมาเล่นในพรีเมียร์ลีกออกไปซะทีเดียว อย่างไรก็ตามทางลียงเองไม่ได้วางแผนที่ขายโตลิโซเนื่องจากพวกเขาหวังที่จะให้เขาเป็นศูนย์กลางของทีมของเปาโลฟอนเซกาแต่ทั้งนี้พวกเขาอาจทบทวนปล่อยให้โตลิโซออกจากสโมสรได้เนื่องจากสถานะการเงินของพวกเขาที่กำลังน่ากังวล ซึ่งเกือบทำให้พวกเขาต้องไปเล่นในลีกเอิงสองในฤดูกาลหน้า แมนยูไนเต็ดได้เงินเท่าไหร่จากการย้ายทีมของอัลเบโร กาเลล่าไปเรอัลมาดริดแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะรับเงินก้อนโตจากการที่อัลบาโร กาเลล่าย้ายกลับไปร่วมทีมเรอัลมาดริดอีกครั้งงบประมาณเสริมทัพของปีศาจแดงในช่วงซัมเมอร์นี้จะเพิ่มขึ้นหลังจากที่เรอัลมาดริดบรรลุข้อตกลงในการดึงตัวอดีตเด็กปั้นของแมนยูไนเต็ดอย่างอัลบาโร กาเลล่ากลับไปร่วมทีมอีกครั้งแบ็กซ้ายวัย ยี่สิบสอง ปีรายนี้ซึ่งปัจจุบันค้าแข่งกับเบนฟิก้าได้รับการเชื่อมโยงกับการกลับสู่ถิ่นซานติโกเบอร์เบลมานานแม้ว่าแมนยูไนเต็ดเองก็เคยมีข่าวว่าสนใจดึงตัวกลับมาเช่นกันโดยเขาใช้เวลา สิบแปด เดือนที่ผ่านมาในลีกโปรตุเกสหลังจากถูกยืมตัวไปก่อนหน้านั้น การพัฒนาฝีเท้าของกาเลล่าถือว่าเป็นไปอย่างรวดเร็วและเขาถูกคาดหมายว่าจะเข้ามาแข่งขันแย่งตำแหน่งกับเฟกรองเมนดี้และฟานกาเซียในแนวรับฝั่งซ้ายภายใต้การคุมทีมของชาเบียลอนโซฤดูกาลหน้า แม้แมนยูไนเต็ดจะเคยปล่อยเขาออกไปด้วยค่าตัวเพียง ห้า ล้านปอนด์ซึ่งถือเป็นหนึ่งในการตัดสินใจพลาดด้านการซื้อขายนักเตะในช่วงหลายปีที่ผ่านมาแต่การกลับไปเรอัลมาดริดของเขาด้วยค่าตัวมหาศาลก็ยังส่งผลดีต่อทีม แล้วแมนยูไนเต็ดจะได้เงินเท่าไหร่จากดีลนี้ยูไนเต็ดเซ็นสัญญาดึงกาเลล่ามาจากเรอัลมาดริดในปี สองพันยี่สิบ แต่เขาไม่เคยลงเล่นให้ทีมชุดใหญ่เลยโดยในปี สองพันยี่สิบสอง เขาได้รับรางวัลผู้เล่นยอดเยี่ยมของทีมชุด ยู ยี่สิบสาม ก่อนจะถูกปล่อยยืมตัวไปยังเปสตันนอร์ทเอ็นและกรานาดา การย้ายทีมแบบถาวรของเขาเกิดขึ้นในปี สองพันยี่สิบสี่ โดยแมนยูไนเต็ดได้ใส่เงื่อนไขซื้อกลับและส่วนแบ่งจากการขายต่อเอาไว้ในสัญญากับเบนฟิก้าตามข้อมูลจากฟาบิโซโรมาโนนักข่าวชื่อดังแมนยูไนเต็ดจะไม่ใช้เงื่อนไขซื้อกลับซึ่งมีมูลค่า สิบเจ็ด ล้านปอนด์อย่างไรก็ตามยูไนเต็ดจะได้รับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของค่าฉีกสัญญา สี่สิบสามจุดสี่ ล้านปอนด์ที่เรอัลมาดริดจ่ายให้เบนฟิก้าซึ่งเท่ากับว่าแมนยูไนเต็ดจะได้เงินราว แปดจุดหกแปด ล้านปอนด์ แมนยูไนเต็ดเพิ่งได้รับเงินก้อนโตจากการขายแอนโทนี อีแลงกาจากนอตติงแฮมฟอเรสต์ไปนิวคาสเซิลยูไนเต็ดด้วยค่าตัว ห้าสิบสอง ล้านปอนด์และดีลของกาเลล่าก็น่าจะช่วยเสริมงบประมาณซื้อนักเตะเพิ่มเติมได้อีกแต่ถึงแม้จะได้เงินจากส่วนแบ่งการขายต่อนักวิจารณ์มองว่ามันก็ไม่อาจลบล้างความล้มเหลวของยูไนเต็ดในการพัฒนานักเตะพรสวรรค์อย่างกาเลล่าและอีแลงกาซึ่งกลายเป็นนักเตะมูลค่าสูงในทีมอื่นแทนที่จะเป็นในถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ด ปูดวลาโฮวิชสนย้ายมิลานมากกว่าผีดูซานวลาโฮวิชสนใจย้ายไปร่วมทีม เอ ซี มิลานมากกว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในขณะที่กองหน้ารายนี้เตรียมที่จะยกเลิกสัญญากับยูเวนตุสนักเตะวัย ยี่สิบห้า ปีรายนี้อาจจะกลายเป็นแข้งฟรีเอเย่นในเร็วๆนี้โดยยักษ์ใหญ่แห่งเซรายินดีที่จะยกเลิกสัญญาของเขาก่อนกำหนดเพื่อลดภาระค่าเหนื่อยแสนแพงของเขาออกไปแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและเอซีมิลานต่างให้ความสนใจในตัวแข้งชาวเซอร์เบียรายนี้และมีรายงานเปิดเผยแล้วว่าเขาสนใจทีมใดมากกว่ากันระหว่างสองยักษ์ล้มนี้ถือเป็นข่าวร้ายสำหรับปีศาจแดงหลังรายงานจากเดอะซันระบุว่าวลาโฮวิชต้องการย้ายไปซานซิโร่เพื่อร่วมงานกับแมสซิมิโล อัลเลกรีอดีตกุนซือยูเวนตุสอีกครั้งหลังจากแจ้งเกิดกับฟิออเรนติน่าวลาโฮวิชก็ถูกคาดหวังไว้สูงมากเมื่อเขาย้ายมาอยู่กับทีมม้าลายในปี สองพันยี่สิบสอง ด้วยค่าตัวกว่า เจ็ดสิบสอง ล้านปอนด์แม้จะไม่อาจเรียกได้ว่าล้มเหลวแต่กองหน้ารายนี้ก็ยังไม่สามารถทำผลงานได้ดีเท่าที่หลายคนคิดโดยวลาโฮวิชจบฤดูกาลที่แล้วด้วยผลงาน สิบเจ็ด ประตูจากการลงสนาม สี่สิบสี่ นัดและยิงได้ สิบสี่ ประตูจากการลงสนามให้ทีมชาติเพียง สามสิบหก นัดเท่านั้น จริงหรือมั่ววิเคราะห์ดีลแมนยูกับเอเมโนมาร์ติเนสมีแววหรือแค่ข่าวลือ เปิดบทวิเคราะห์ดีลระหว่างแมนเต็ดกับเอเมโนมาร์ติเนสนายทวารแอสตันวิลล่าหลังกลับมาเป็นกระแสอีกครั้งท่ามกลางอาการบาดเจ็บของโอนาน่าแต่โอกาสเกิดขึ้นจริงยังริบหรี่เพราะหลายเหตุผลที่ต้องจับตา ถึงตอนนี้แมนยูจ่ายตลาดได้อย่างยืดยาดไม่ทันใจวัยรุ่นเลือดร้อนเอาซะเลยเนื่องจากพวกเขาเพิ่งเซ็นสัญญากับนักเตะตัวเป้งอย่างมาตุสคุนย่าแค่รายเดียวนอกจากอดีตกองหน้าทีมวูฟแล้วผีแดงตกเป็นข่าวอย่างจริงๆจังๆกับไบรอันเอมเบโมเช่นกันแต่ยังตกลงค่าตัวดาวเตะทีมชาติแคเมรูนกับสโมสรเบรนท์ฟอร์ดไม่ได้ อย่างไรก็ดีหากยังจำกันได้แมนยูไนเต็ดเคยถูกสื่อลือกับเอมิโนมาร์ติเนสผู้รักษาประตูทีมแอสตันวิลล่ามาก่อนแต่ผ่านมาถึงขณะนี้ข่าวดังกล่าวไม่มีความคืบหน้าเลยแม้แต่น้อยจึงทำให้เกิดความสงสัยว่ารูเบนอาโมริมสนใจเซ็นสัญญากับมือกาวทีมชาติอาร์เจนตินาจริงหรือเพื่อไขความกระจ่างของดีลนี้เราจึงสมควรวิเคราะห์กันว่าสื่อนั่งเทียนเขียนข่าวหรือว่าผีแดงมีใจให้กับมาร์ติเนสจริงกันแน่ ต้นสายปลายเหตุสื่อลูกหนังตั้งข้อสังเกตว่าจอมเซฟแชมป์โลกน่าจะบอกลาแอสตันวิลล่าแล้วหลังเฝ้าเสาให้กับถิ่นวิลล่าพาร์ครวม ห้า ปีนับตั้งแต่ย้ายมาจากอาร์เซนอลโดยก่อนลงเอยกับสิงห์ผงาดเขาถูกเดอะกันเนอร์ส่งให้หลายทีมยืมไปใช้งานทั้งออกฟอร์ด เชฟฟิลด์เวนเดย์ รอตเทอร์แฮม วูฟ เคตาเฟ่และเรดดิ้งมาร์ติเนสตกเป็นข่าวส่อย้ายทีมเนื่องจากเชื่อกันว่าเขาแสดงสัญลักษณ์บอกลาแฟนบอลแล้วหลังลงสนามในเกมสุดท้ายของซีซั่น สองพันยี่สิบสี่ ถึง สองพันยี่สิบห้า พร้อมกันนี้มีข่าวเผยว่าเขาพร้อมมองหาความท้าทายใหม่อย่างจริงๆจังๆในซีซั่นหน้าเช่นกัน วิลล่าจำเป็นต้องขายมาร์ติเนสจริงหรือต่อกระแสข่าวการย้ายทีมอย่างน่าสงสัยของนายทวารชั้นยอดนามาร์ติเนสสื่อตีแผ่ว่าทีมของกุนซืออูไนเอเมรี่จำเป็นต้องขายเขาทิ้งในซัมเมอร์นี้เพื่อหลีกเลี่ยงการทำผิดกฎการทำกำไรและความยั่งยืนรายงานข่าวเผยว่าวิลล่าเป็นเหมือนกับหลายสโมสรในพรีเมียร์ลีกทั้งนิวคาสเซิลและแมนยูไนเต็ดที่สุ่มเสี่ยงต่อการทำผิดกฎดังกล่าวหลังประสบกับการขาดทุนต่อเนื่องนานสามปีติดต่อกันและจำเป็นต้องใช้วิธีขายนักเตะแลกกับการรับทรัพย์เข้าสู่สโมสร ด้วยเหตุนี้มาร์ติเนสในวัย สามสิบสอง ปีจึงถูกมองว่าเป็นนักเตะที่สิงห์ผงาดพร้อมปล่อยตัวเช่นเดียวกับโอลี่วัตกินส์กองหน้าที่ถูกลือกับผีแดงเช่นกัน กระนั้นก็ดีล่าสุดมีการเผยว่าสิงห์ผงาดไม่เสี่ยงต่อการทำผิดกฎการทำกำไรและความยั่งยืนแล้วหลังใช้วิธีขายทีมฟุตบอลหญิงของสโมสรแลกกับการรับเงินก้อนโต ฉะนั้นแล้วมันจึงอาจหมายความว่ามาร์ติเนสไม่จำเป็นต้องย้ายสังกัดในซัมเมอร์นี้และมีแววรับใช้สโมสรต่อไปตามที่มีสัญญาจนถึงปี สองพันยี่สิบเก้า โอนาน่าเดี้ยง หก สัปดาห์แล้วในที่สุดมาร์ติเนสก็หวนกลับมาถูกโยงกับแมนเต็ดจนได้ซึ่งก็ไม่แปลกเนื่องจากอองเดโอนาน่ามีปัญหาบาดเจ็บขณะซ้อมสื่อเผยว่าผู้รักษาประตูทีมชาติแคเมรูนน่าจะต้องร้างสนามไปราว หกถึงแปด สัปดาห์จากปัญหาที่แฮมสตริงและจะเฝ้าเสาในเกมปรีซีซั่นไม่ได้จากปัญหาดังกล่าวของผีแดงซึ่งแฟนบอลหวังเห็นสโมสรเซ็นสัญญากับผู้รักษาประตูคนใหม่มาแทนที่โอนาน่าซึ่งก่อความผิดพลาดอย่างไม่เลิกราจึงทำให้ข่าวระหว่างโกเลือดฟ้าขาวกับเรดเดวิลกลับมาปรากฏในหน้าสื่ออีกหน จอห์นวิกเตอร์โผล่เข้าฉากหลังจากการล้มเจ็บของโอนาน่าเว็บไซต์โกตีแผ่ว่าแมนยูไนเต็ดมีโอกาสคว้าวิกเตอร์นายทวารทีมโบตาโฟโกมาร่วมชายคาเนื่องจากสโมสรของลีกแซมบ้าพร้อมเปิดทางให้มือกาวัย ยี่สิบเก้า ปีย้ายสู่โรงละครแห่งความฝัน และที่สำคัญผู้รักษาประตูชาวบราซิลมีค่าฉีกสัญญาแค่ หก ล้านปอนด์ซึ่งถือเป็นเม็ดเงินที่จิ๊บจ้อยมากหากจะเทียบกับมาร์ติเนสซึ่งไม่ต้องสงสัยเลยว่าจะมีค่าตัวแพงกว่านี้หลายเท่า ขณะเดียวกันโบตาโฟโกมีแผนคว้านายทวารคนใหม่ด้วยพวกเขาจึงพร้อมปล่อยวิกเตอร์ให้ย้ายไปทำหน้าที่แทนโอนาน่าแต่คำถามสำคัญคืออโมริมสนใจเซ็นสัญญากับนายทวารโนเนมที่ไม่มีใครรู้จักหัวนอนปลายเท้ารายนี้จริงหรือ อนาคตของมาร์ติเนสหลังข่าวกับแมนเต็ดซาลงไปแล้วล่าสุดมาร์ติเนสซึ่งไม่ได้แจ้งขอย้ายทีมกลับมาเข้าแคมป์ซ้อมกับสโมสรตามปกติแล้วฉะนั้นแล้วมันจึงหมายความว่าเขาพร้อมเป็นลูกทีมของกุนซือสเปนิชตามเดิมโดยวิลล่ามีคิวอุ่นเกือกเกมแรกบุกไปเยือนวอร์ซอทีมระดับลีกทูในวันพุธที่ สิบหก กรกฎาคมนี้ จากนั้นสิงห์ผงาดจะเดินทางไปทัวร์เยอรมนีและสหรัฐลงเล่นเกมอุ่นแข้งอีกหลายนัดก่อนประเดิมทำศึกพรีเมียร์ลีกซีซั่นหน้าต้อนรับการมาเยือนของนิวคาสเซิลในวันที่ สิบหก สิงหาคม บทสรุปมองดูแล้วข่าวระหว่างมาร์ติเนสกับแมนเต็ดอาจเป็นเพียงการจับแพะชนแกะของสื่ออีกดีลโดยอาศัยการมองว่าวิลล่าจำเป็นต้องขายสตาร์บางรายทิ้งขณะที่ผีแดงสมควรมีนายทวารที่ไว้เนื้อเชื่อใจได้มากกว่าโอนาน่าเพื่อความสำเร็จของสโมสรถึงกระนั้นเท่าที่ผ่านมามาร์ติเนสไม่เคยเอ่ยออกมาว่าต้องการย้ายทีมขณะที่เอเมรี่ก็ไม่เคยเปรยว่ามีแผนปล่อยโกจอมหนึบ จนในที่สุดสถานการณ์พลิกผันว่าทีมจากมิดแลนด์ไม่เสี่ยงต่อการทำผิดกฎการทำกำไรและความยั่งยืนอีกแล้วโอกาสที่มาร์ติเนสจะย้ายออกจากวิลล่าพาร์คจึงส่อเขาว่าไม่น่าจะเป็นไปได้ ประกอบกับอโมริมเองก็ไม่เคยเอ่ยถึงแผนเซ็นสัญญากับผู้รักษาประตูคนใหม่นอกจากการคว้าดาวยิงมาเสริมทัพ และที่สำคัญผีแดงน่าจะให้ความสำคัญกับการพยายามโละห้านักเตะส่วนเกินในซัมเมอร์นี้ให้ได้มากกว่า ซึ่งถึงขณะนี้ทุกรายยังไม่ใกล้เคียงที่จะได้อำลาโรงละครแห่งความฝัน อย่างถาวรตามที่สโมสรต้องการเลยแม้แต่รายเดียว ทำไปทำมาเดียวระหว่างมาร์ติเนสกับแมนเต็ดจึงไม่น่าจะมีเค้าความจริง แต่ในเมื่อตลาดนักเตะยังไม่ปิดตัว เราก็ต้องจับตามองกันต่อไปเนื่องจากในแต่ละวันสามารถเกิดเรื่องราวมากถึงพันเหตุการณ์ได้ พึ่งเล็งฮัตชินสันตัวแทนเอ็มเบลโม เบรนท์ฟอร์ดเล็งคว้าตัวโอมารีฮัตชินสันดาวเตะของอิปสวิชทาวน์เข้ามาทดแทนการจากไปของไบรอันเอ็มเบลโม การตามล่าตัวเอ็มเบลโมของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังกลายเป็นอีกหนึ่งมหากาพย์การย้ายทีมครั้งสำคัญในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยเดบีปฏิเสธข้อเสนอจากปีศาจแดงไปแล้วถึงสองครั้ง นักเตะทีมชาติแคเมรูนรายนี้ยังคงเป็นเป้าหมายหลักของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด โดยการเจรจายังคงดำเนินต่อไป แต่ยังคงยืดเยื้อมาจนถึงตอนนี้ อย่างไรก็ตามเบรนท์ฟอร์ดได้วางแผนแล้วว่าจะทำอย่างไรหากเอ็มเบโมย้ายออกไป และกำลังมองหาผู้เล่นจากเดอะแชมเปี้ยนชิพมาแทนที่ ฮัตชินสันเปิดตัวในระดับอาชีพกับเชลซีในเดือนมกราคม สองพันยี่สิบสาม แต่ได้ลงเล่นให้กับสิงห์บลูเพียงแค่ สอง นัดเท่านั้น เขาถูกปล่อยไปยืมตัวที่อิปสวิชในฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม ถึง สองพันยี่สิบสี่ ซึ่งทำผลงานได้ดีมาก พร้อมพาทีมแท็กเตอร์บอยเลื่อนชั้นจากแชมเปี้ยนชิพสู่พรีเมียร์ลีกได้สำเร็จ โดยดาวรุ่งรายนี้ลงสนามไป ห้าสิบ นัดในทุกรายการยิงได้ สิบเอ็ด ประตู ฮัตชินสันอายุเพียง ยี่สิบเอ็ด ปีและยังคงได้รับการประเมินในระดับสูง และเบรนท์ฟอร์ดก็สนใจที่จะให้เขาได้กลับมาลงเล่นในพรีเมียร์ลีกอีกครั้ง หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ